สวัสดีครับ พรทวีศรีสง่าประธานกลุ่มแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่แตงโมอินทรีย์ตำบลลุมพุกครับก็สำหรับแปลงใหญ่แตงโมอินทรีย์ตำบลลุมพุกนะครับก็เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลลุมพุกนะครับที่ปลูกแตงโมหลังฤดูการทำนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรารวมกลุ่มเพื่อที่จะรวบรวมผลผลิตจำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่มีทั้งในชุมชนและก็ต่างจังหวัดนะครับ ในการรวมกลุ่มของเราก็เพื่อที่จะได้ในเรื่องของการได้ร่วมของผลผลิตในปริมาณที่เพียงพอที่เราจำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่อยู่ต่างจังหวัดที่เป็น modern trade ครับผม ก็ จริงๆนะครับในสำหรับการรวมกลุ่มของเรานะครับก็คือ สมาชิกเราประสบปัญหาในเรื่องของการจำหน่ายแตงโมเนื่องจากว่าสมาชิกของเราปลูกแตงโมหลังฤดูกาลทำนาอยู่แล้วแล้วก็ต่างคนต่างปลูกแล้วก็พอมันสุกมันก็มีการจำหน่ายในพื้นที่ทำให้ความต้องการของพื้นที่ มีปริมาณที่จำกัดและทำให้แตงโมของสมาชิกเราเกิดการล้นตลาดเราก็เลยมองว่าทำยังไงจะให้แตงโมของเราสามารถขายได้แล้วข้อดีข้อหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือพื้นที่ที่ปลูกแตงโมของสมาชิกเราเป็นพื้นที่นาที่ได้รับรองมาตรฐานเป็นนาอินทรีย์อยู่แล้วเราก็เลยนำเข้าสู่เรื่องของกระบวนการโปรโมทว่าแตงโมของเราคือแตงโมอินทรีย์เราปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์ เป็นจุดเด่นในการขายของเราจนปัจจุบันเราสามารถจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในพื้นที่ในจังหวัดแล้วก็สามารถส่ง modern trade ได้ จนได้รับการรับรองในเรื่องของแตงโมว่าเป็นแตงโมอินทรีย์ครับผมก็สำหรับการต่อยอดของทางกลุ่มนะครับในในปีที่ผ่านมานะครับคือทางกลุ่มเราก็ประสบปัญหาในเรื่องของผลผลิตที่มีขนาดเล็กนะครับที่ไม่สามารถจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้เราก็เลยมองว่าทำยังไงแตงโมของเราถึงจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้และต่อยอดเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทางกลุ่มได้เราจึงมีการคิดในเรื่องของการแปรรูปโดยเราเป็นหนึ่งในเก้ากลุ่มของอำเภอคำเขื่อนแก้วที่เป็นแปลงใหญ่ได้รับการสนับสนุนตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรใหม่ๆและเชื่อมโยงตลาดเราได้มีการทำไอศกรีมแตงโมนะครับแล้วก็มีทำน้ำแตงโมสกัดเย็นนะครับนี่เป็นการต่อยอดของทางกลุ่มเราครับ ในการรวมกลุ่มนะครับการตลาดของเราก็คือเรามีผลผลิตเราสามารถวางแผนการจำหน่ายได้วางแผนการผลิตได้ว่าทำยังไงจะสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคของเราได้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคในชุมชนหรือว่าผู้บริโภคที่เป็นทาง modern trade ครับทำให้เรามีผลผลิตที่ต่อเนื่องและมีปริมาณตามความต้องการที่เพียงพอที่จะสามารถส่ง modern trade ได้ครับจุดเด่นที่เป็นจุดเด่นชัดๆเลยก็คือเนื่องจากว่าแตงโมเราเป็นแตงโมอินทรีย์ซึ่งผู้บริโภคที่รับประทานแตงโม หลายคนจะเข้าใจว่าแตงโม ส่วนมากจะต้องใช้สารเคมีในการดูแลในการบำรุงรักษาแต่กลุ่มเรามีความโดดเด่นคือแตงโมเราเป็นแตงโมอินทรีย์ปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์เราไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านี่คือจุดเด่นของเราแล้วก็แตงโมในพื้นที่ของตำบลลุมพุกนะครับก็คือเราจะปลูกในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวซึ่งเป็นจากช่วงช่วงต่อระหว่างฤดูปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะทำให้แตงโมของเรามีรสชาติที่มีความหวาน และก็ความกรอบกว่าปกติครับ ก็ความจริงๆก็คือเราสามารถรวบรวม เกษตรกรของเรานะครับรวมกันเป็นกลุ่มทำงานกันเป็นกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนมีการให้สมาชิกมีส่วนร่วมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นสำคัญแล้วก็คือเกษตรกรสมาชิกของเราได้ใช้พื้นที่นาที่เขามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากหลังจากทำนาแล้วเขายังสามารถปลูกแตงโมเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับทั้งตัวเกษตรกรให้กับชุมชนทำให้เกษตรกร มีเวลาในการทำกิจกรรมในแปลงมากขึ้นมีเวลาในการทำกิจกรรมของคำว่าส่วนรวมมากขึ้นครับ รางวัลที่เราได้รับเลยครับก็ก็จะมีรางวัลเลิศรัตน์นะครับ ก็จะได้มีเป็นรางวัลเลิศรัตน์นะครับ มีสองสาขานะครับที่ได้ก็คือสาขาแรกนะครับก็คือหุ้นส่วนผู้นำแล้วก็เรื่องลือขยายผลนะครับ จากจากชื่อโครงการที่เราสปอร์ตก็คือ ปลูกฮักท้องถิ่น หมอดินอินทรีย์วิถียโสธรนะครับเราได้ สองปีนะครับคือปีหกสิบแล้วก็ปี หกสิบสี่นะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือเป็นกลุ่ม พี จี เอส ดี เด่น ระดับ กรมนะครับของกรมพัฒนาที่ดินในการประกวด การสถาปนาครบรอบ ครบรอบการสถาปนาของกรมพัฒนาที่ดินเมื่อปี หกสิบสามที่ผ่านมาครับ ก็คือแผนการในอนาคตของกลุ่มก็คือตอนนี้นะครับเราวางแผนในเรื่องของการเราจะต่อยอดในเรื่องของการทำ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปและก็รวมถึงการนำ เด็กรุ่นใหม่หรือว่า คนรุ่นใหม่เข้าสู่ระบบการทำเกษตรให้มากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราเจอปัญหาคือว่าสมาชิกของเราส่วนมากเป็นเกษตรกรที่มีอายุมากทำยังไงเราจะเกิดความต่อเนื่องในการทำเกษตรทำให้อาชีพเกษตรไม่หายไปจากระบบครับ ก็คืออยากฝากทุกคนนะครับก็คืออยากฝากกับ เกษตรกรนะครับที่เป็นหรือว่าน้องๆที่เป็นลูกหลานเกษตรกรนะครับ ว่าอยากให้หันกลับมามองว่าเกษตรอาชีพเกษตรก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถที่จะเลี้ยงอาชีพของเลี้ยงชีวิตเขาได้ทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย แต่ว่าต้องนำเรื่องของคำว่าเกษตรสมัยใหม่ แล้วก็เรื่องของการตลาดเข้ามาประยุกต์ใช้ให้กับชีวิต อาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่อยากให้คนรุ่นใหม่มีความภูมิใจครับว่าเกษตรเกษตรก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำให้เขามีความภูมิใจมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ก็สำหรับที่ทำการกลุ่มนะครับ จะตั้งอยู่ที่ หมู่ สิบห้า บ้านเหล่าฝ้ายตำบลลุมพุกอำเภอคำแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ ก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางครับ ก็ถ้าผ่านทางทางเพจ Facebook ก็ติดต่อได้ที่ เพจนะครับ แปลงใหญ่แตงโมอินทรีย์ตำบลลุมพุกนะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สองสามสี่หก หรือ ศูนย์เก้าเก้า สองเก้าห้า สามหนึ่งหกหนึ่ง ครับ